อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่ฮะก็คาดว่าน่าจะหลับในเหมือนกัน
ค่ะ
ภาพที่เห็นนะคือรถบรรทุกนะครับพุ่งเข้าไปในบ้านที่เป็นลักษณะเหมือนอาคารพาณิชย์นะฮะครึ่งปูนครึ่งไม้2ชั้นครับรถบรรทุกคันนี้เนี่ยอยู่ๆก็พุ่งเข้าไปเหมือนจะเข้าไปจอดในบ้านเขาซึ่งมันไม่ใช่ที่จอดรถนะฮะภาพที่เห็นคือเจ้าหน้าที่ก็กำลังพยายามที่จะช่วยเหลือนำร่างของคนที่ขับรถบรรทุกเนี่ยออกมาจากตัวรถซึ่งได้รับบาดเจ็บนะครับทีนี้บ้านใครเป็นบ้านของนายวรวิทย์เหลืองขาวอายุ 43 ปีนะครับชาวจังหวัดแพร่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นร้านถ่ายเอกสารแล้วก็เป็นร้านเสริมสวยนะครับตอนเกิดเหตุนั้นเนี่ยไม่ได้นอนที่ร้านฮะกลับไปนอนที่บ้านอีกที่หนึ่งเนื่องจากช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีก็เลยไม่นอนค้างคืนที่นี่บางครั้งเนี่ยหากเมาก็อาจจะมีการนอนที่ร้านบ้างโอ้โหเคราะห์ดีของคุณพี่วรวิทย์มากนะฮะที่คืนที่ผ่านมานี้เนี่ยไม่ได้นอนที่ร้านซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอน
ค่ะ
4:40 น.นะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยบ้านข้างๆกันนะฮะเป็นห้องแถวติดกันได้รับความเสียหายเหมือนกันก็บอกว่าได้ยินเสียงนะดังขึ้นมาก็เลยออกมาดูพอเห็นว่ามีท้ายรถออกมาเนี่ยตกอกตกใจเลยครับบ้านตัวเองเนี่ยเพดานข้างบนหลุดเหมือนกันได้รับความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้บ้านที่อยู่ข้างๆกันนะฮะได้รับความเสียหายทั้งหมดอย่างน้อย3หลังนะครับ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ